<laughs>
Ah.
พ่อใหญ่ฝรั่งเราตื่นขึ้นมาแล้วก็มา อ่าพาฟื้นนะคะแต่ว่าบรรยากาศเมื่อนี้ บรรยากาศเมื่อนี้นะ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ
This flower wake up and uh, it's coming sun.
เอ่อ
I wake up and see. I cannot do this anymore.
<laughs> ทุกคนก็จะให้เบิ่งอ่ะ ดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ สวยๆค่ะ
The yellow rose of Texas.
Yeah แต่ว่ามันบ่หอมหรอกค่ะทุกคน มันสวยซื่อๆ แล้วก็มาเบิ่ง ดอกอันนี้นะคะ ดอกอันนี้ก็กลิ่นเหม็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้นะก็บ่มีกลิ่นนะคะ แต่ก็สวยนะคะ นั่นแหละ ดอกกุหลาบอันนี้ก็กลิ่นหอมมันอ่อนนะคะ มีมีต้นอยู่หน้าบ้านนั่นแหละค่ะ ที่หอมแบบแบบหอมอัศจรรย์นะคะ ทุกคนหอมคัก
I make some.
โอเค
You don't have
อ๋อ I can talk another it's not
You can have maybe till uh, Martin. I don't know. We don't have any
<laughs>
because he driver.
อืมอืม ทุกคนมา เบิ่งอ่ะ
I think it start raining.
สวนน่ะยอมค่อยนะคะ เอ่อต้นหน้าแมวก็เฒ่าแล้วนะคะกำลังจะ โรยล้านแล้วนะคะ แต่ว่าดอกอันสีชมพูน่ะซื่นขึ้นมาเลยค่ะ อนาคตก็จะปลูกต้นลาเวนเดอร์เต็มนี่แหละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ อ่า แพร่ แพร่ เอามาอัน อันนี้ไว้ แค่นี้แหละค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งฝั่งทางนี้นะคะ เบิ่งดอกไม้ด้วยค่ะทุกคน งามหายนะคะ ข้อยเงือแต่ดอกกุหลาบอันนี้น่ะ เป็นตุ่มมาเป็นอาทิตย์แล้วยังบ่บานเลยนี่บ่รู้ว่าเป็นหยัง นะคะ นี่ ตุ่มนี่ก็ยังบ่บานนะคะ อันนี้ดอกบานชื่นนะคะ ชื่นออกมาออกดอกแล้วนะคะ เบิ่งค่ะทุกคนงามบ่คะงามบ่โอ้ยสีนี้งามค่ะทุกคนนี่ สีนี้นะ สีแดงอมชมพูงามค่ะทุกคน เบิ่งค่ะด้านเบิ่งต้นกุหลาบที่หอมๆนะคะ ตอนนี้ข่อยก็บ่ได้เก็บไปเลยหรอกค่ะได้สองกระปุกสามกระปุกแล้วค่ะข่อยตากแห้งไว้ นะคะเบิ่ง นะคะเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งก็เลยเฮ็ดให้ ดอกกุหลาบร่วงโรยลาไปนะคะ อ๋อทุกคนข่อยเห็นดอกไม้สีขาวมันออกแล้ว โอ้ย เบิ่งดูค่ะทุกคนมันโรยลาเหรอ อืมแต่ว่าก่อนนี้ยังบ่ทันได้ออกดอก นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านนอกสวีเดนนะคะ เมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ มื้อนี้ข่อยมีเรื่องมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะทุกคนข่อยเกือบเป็นเดสมอลเลเมื่อเมื่อคืนวันศุกร์ <laughs> เมื่อวันศุกร์นะคะทุกคนตอนที่ข่อยเฮ็ดงานเลิกมาตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะข่อยกลับบ้านก่อนเวลา แล้วข่อยกับพ่อใหญ่ก็เลยมากินน่ะอาหารสวีเดนปลาซีนนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ อ่า พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยบอกข่อยว่าเธอน่ะบ่ใส่ครีมติว่าซั้นข่อยเลยบอกว่าข่อยแพ้นมแพ้แพ้ครีมข่อยว่าจั่งซี้แล้วพ่อใหญ่เลาก็เลยว่า ฉันบ่เชื่อว่าเธอแพ้ครีมนมดอกว่าซั้น อ่าเธอกินมานี่น่ะจักปีแล้วเธอจั่งสิมาแพ้บางทีเธออาจจะแพ้อย่างอื่นจั่งซี้ก็ได้ว่าซั้นค่ะทุกคน แล้วทีนี้เลาก็เลยตักครีมน่ะใส่ ใส่อ่ามันฝรั่งให้ข่อยนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละตักสามช้อนพู้นน่ะค่ะตอนแรกตักสองช้อนตอนที่สองตักช้อนหนึ่ง ข่อยก็เลยว่าเอาลองเบิ่งค่ะเที่ยมันน่ะบ่เป็นหยังข่อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วทีนี้ข่อยก็กินนะคะทุกคนกินแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งกินอิ่มแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งข่อยคันขึ้นเลยค่ะทุกคนคันขึ้นเป็นผื่นเต็มคอเลย คือแพ้แรงกว่าทุกครั้งเลยค่ะ ครั้งครั้งล่าสุดที่ข่อยแพ้แรงคือตอนที่ข่อยกินเค้กที่ไปงานวันเกิดหลานน้อยน่ะค่ะ อ่ามื้อนั้นข่อยก็กินอ่ายาแก้แพ้จนว่าข่อยนอนตั้งมื้อหนึ่งสองมื้อน่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ครั้งนี้น่ะข่อยแพ้หนักก็คือ ข่อยปวดหัวแล้วข่อยวินแล้วข่อยฮากแตกเหี่ยวแตกน่ะค่ะทุกคนข่อยก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนจะเหมือนจะเดสมอลเลน่ะค่ะความรู้สึกนั่นคือหมายหมายถึงว่า อ่า แบบแย่มากๆนะคะในมื้อนั้น แล้วพ่อใหญ่เลาเลยตกใจ เลาเลยขอโทษข้อยนะคะข้อยเลยบอกเลาว่าบ่เป็นหยังบัดนี้เธอมั่นใจแล้วแม่นบ่ว่าฉันแพ้นม แพ้ครีมจากนมคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผสมนมที่เฮ็ดจากนมน่ะข้อยแพ้ข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็เลยกินยา หน้าข้อยก็บวมขึ้น ตาข้อยก็โปขึ้นนะคะทุกคนคือในมื้อนั้นน่ะ เป็นอิหยังที่ข้อยกลัวมากเลยนะคะ แล้วข้อยข้อยก็เลยกินยานอนพักผ่อนข้อยก็หลับไปนะคะทุกคนแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็เป็นยามอ่าทุ่มสองทุ่มนะคะเพราะมื้อนั้นน่ะกินตอนอ่าเที่ยงนะคะทุกคน แล้วพอเกิดอาการ อ่า แพ้ข้อยก็กินยา แล้วก็นอนหลับแล้วก็มาตื่นอีกประมาณทุ่มหนึ่งนะคะมื้อนั้น ให้ว่าข้อยนะ แบบเบิ่งแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้หายดีค่ะทุกคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นนะคะนั่นแหละคือบ่ข้อยบ่เคยแพ้อิหยังที่รุนแรงคักขนาดนี้นะคะ แต่งวดก่อนน่ะแพ้ก็แค่คันคายแล้วก็หน้าบวมตาบวม แล้วก็เมื่อยซื่อๆแต่งวดนี้นะถึงแบบว่าเหี่ยวแตกนะคะ ทุกคนถึงวินหน้ามืดแบบแบบเหมือนจะโอ๊ยข้อยบ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดนะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยขอโทษข้อยเลาว่าเลาบ่คิดว่าข้อยจะแพ้รุนแรงขนาดนี้นะคะ การกินอันนี้ถ้าบ่ใส่ครีมมันก็มันก็บ่แซ่บบ่หยังซี้น่ะความหมายของเลา แล้วเลาก็คิดว่าข้อยกินโยเกิร์ตกินนมกินหยังมาเท่าใดเท่าใดก็คือบ่แพ้บางทีเธออาจจะแพ้ขนมช็อกโกแลตอย่างอื่นก็ได้จั่งซี้น่ะค่ะทุกคนคือเลาจั่งเถียงข้อยน่ะค่ะพอเลาเห็นอาการข้อยมื้อมื้อวันศุกร์เลาจั่งค่อยเชื่อข้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าข้อยแพ้นมน่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็เลย อ่า ว่าให้เลานะคะว่าเจ้าน่ะรู้ข้อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วว่าข้อยน่ะแพ้ผลิตภัณฑ์อ่าจากนมทุกอย่าง เจ้ายังคุมให้ข้อยกินข้อยว่าจั่งซี้เจ้าหวังที่จะให้ข้อยได้สมอเลแล้วเจ้าก็สิเอาเงินประกันชีวิตข้อย แล้วเจ้าก็สิเอาเงินน่ะหุ้นที่ข้อยซื้อไว้อยู่นี่แม่นบ่ข้อยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> ข้อยสูนนะคะนั่นแหละ เพราะว่าถ้าข้อยได้สมอเลไปแล้ว ลูกเต้าข้อยก็คงจะอ่าบ่รู้เรื่องที่จะเฮ็ดอิหยังมาเอาเงินของข้อยอยู่แล้วข้อยว่าจั่งซี้นะคะก็ว่าให้เลาเลาว่า เธอน่ะเป็นบ้าไปแล้วติฉันบ่เคยคิดเรื่องนั้นจักเทื่อว่าซั้นค่ะ นั่นล่ะค่ะ อันนี้ข้อยว่าให้เลาซื่อๆนะคะ ตามจริงแล้วนะอ่าเลาน่ะก็ปรารถนาดีน่ะค่ะเลาอยากให้ข้อยกินน่ะแซ่บๆนะคะ แล้วเลาน่ะก็คิดว่า อ่า ที่ข้อยแพ้มาจากบ้านน่ะ อ่า งานหลานน้อยเลามื้อนั้นก็เพราะว่ามันมีขนมหลายอย่าง มีเค้กแล้วก็มีอ่าเค้กช็อกโกแลตที่เขาบ่ได้เฮ็ดจากนมก็เฮ็ดจากช็อกโกแลตผสมกับนั่นอันนี้จั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แต่ว่าข้อยก็บอกเลาตลอดน่ะค่ะว่าตั้งแต่ข้อยเฮ็ดอ่า smörgåstårta นี่มันก็มีครีม grädde เฮ็ดจากนมข้อยก็บ่ซิมนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีสูตรอยู่แล้ว เพราะข้อยรู้ว่าข้อยแพ้ข้อยก็บ่ซิมนะคะ เวลาข้อยเฮ็ดอ่าใส่อ่าเค้กอ่าใส่ smörgåstårta ใส่แซนด์วิชเสร็จแล้วอ่าข้อยก็อ่าจัดการอ่าใส่ขนมปังเลยข้อยก็จะบ่ซิมน่ะค่ะ เพราะว่าข้อยอั่น
Nej.
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าข้อยอ่าอ่ารู้ว่าข้อยแพ้น่ะค่ะ
Vi väntar.
นั่นแหละนะคะก็เลยมาเว้าทุกคนฟังนะคะว่าเกือบเป็นเดสมอเลย <laughs> โอ๊ยเมื่อยคักเมื่อยแน่นะคะทุกคนตอนนี้ยังเพลียอยู่นะคะ มันจะกุมเฮามันเฮ็ดให้เฮาปวดหัว ไปนำนะคะแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งเลาเลยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าอ่าแพ้นมน่ะมีลักษณะอาการแบบใดแน่นะคะแล้วมันตรงกับข้อยเบิดซุอย่างมันจะเกิดขึ้นทางผิวหนังพร้อมแล้วก็เกิดขึ้นทางอ่าลำไส้แล้วก็เฮ็ดให้สามารถปวดหัวสามารถอันนี้ได้จั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละเลาถึงเชื่อข้อยเอ่อเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก่อนเลาบ่เชื่อเลาคิดแต่ว่าข้อยแพ้อย่างอื่นน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะ มาบอกทุกคนฟังนะคะก็บ่ได้ทำคลิปลงคลิปก็พักผ่อนนะคะจั่งมื้อนี้ก็ตื่นสายนะคะ เพราะว่าข้อยกินยานะคะ ทุกคนยามันก็กุมแหน่ก็เฮ็ดให้อ่าเรามีแต่อยากนอนนะคะพอข้อยตื่นขึ้นข้อยก็ออกมาอ่ามื้อเช้าเอ้อบ่แม่นมื้อเช้าดอกสิบโมงเช้านะคะมันก็มีแดดแหน่นะคะข้อยก็เลยออกมาอ่าเฮ็ดอันนี้นะคะ แปลงดอกไม้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็อ่าไปรกหญ้าอยู่แปลงผักเล็กน้อยนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อสิบ่ได้ให้ร่างกายเราน่ะแบบว่าอ่าอ่อนอ่อนแรงอ่อนล้าจนเกินไปจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละนะคะ <laughs> เบิ่งดอกไม้ข้อยดูค่ะทุกคนป๊าดอันนี้แหมคืองามแท้เบิ่งลายนี่แหมทุกคน นี่ลายนี่แหมเบิ่งดูปานว่าลายลายผ้าไหมผ้าหมี่บ้านเราเอาโลดเบิ่งค่ะทุกคน งามหายอยู่นี่มันก็จะมีอ่าหลายสีปะปนกันไปนะคะ เบิ่งลายนี่ดูค่ะทุกคนเบิ่งงามหายอันนี้ก็สีโอรสนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ด้วยค่ะทุกคนคือจังฝนจะตกอีกแท้ <laughs> เบิ่งว่าเบิ่งเป็น <laughs> อันนี้น้อยค่อย นี่แหละค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็ตัดหญ้านะคะทุกคน ตัดหญ้าให้ดู อ่า สะอาดสะอ้านนะคะ มื้อนี้นะเพื่อนต่างวัยแล้วนะ ก็จะมาแวะกินข้าวนำนะคะ เขาก็จะซื้อเบียร์มาให้เราทุกครั้งละค่ะเทื่อละหกกระป๋อง <laughs> เพิ่นมาจากประเทศอ่าฮอลแลนด์เอ้ย โปแลนด์นะคะ นั่นแหละ ทุกคนเบื้องต้นน่ะ ดอกฟินนะคะ ทุกคน บ้านเฮาน่ะอยู่นี่เขาก็เอิ้นดอกป๊อปปี้นะคะเนี่ย อะไรก็จะทรงดอกใหญ่เพราะว่ามันเกิดอ่าบ่หนานะคะ นี่แหละค่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคนงามงาม มาเบิ่งดอกลาเวนเดอร์ข่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ขนาดมีนิดหน่อยต้นนะคะ ยังยังหอมหอม พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วว่า ถ้า ดอกลาเวนเดอร์เธอน่ะกระจายไปเต็มนี่นะคงจะหอมฟุ้งไปทั่วนั่นแหละว่าซั่นแล้วยังได้กินนะคะ นั่นละหอมหอมค่ะ ค่ะมื้อนี้ข่อยก็มาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าข่อยน่ะป่วยมาสองมื้อนะคะ แต่มื้อนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเสียงข่อยก็ยังอ่าแปลกๆอยู่นะคะ ยังบ่ทันได้ ได้หายดีนะคะ นั่นแหละ ทุกคนเป็นจั่งใดคะอยู่บ้านเฮาอากาศร้อนหรือเปล่าอยู่นี่นะช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีแสงแดดก็จะร้อนนะคะ ทุกคน นั่นแหละเพราะว่าเข้าฤดูซัมเมอร์แล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็มาทักทายคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวให้ค่อยหายดีก็นี่ก่อนเราจั่งค่อยคุยกันยาวๆไปนะคะทุกคนค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย